เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็การไปอยู่ที่ต่างๆกับเพศอื่นประมาณนั้นนะคะ
เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับเขาเน้นสอนการป้องกันมากกว่า แล้วก็ให้รู้จักระวังตัวเอง แต่ไม่ได้แบบว่าไปมั่วสุมเนาะ
การที่ มีลูกโดยไม่พร้อม การป้องกัน การหลีกเลี่ยงสถานที่ที่เปลี่ยว
สอนเกี่ยวกับวิธีการป้องกันก่อนมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
การดูแลตัวเองอะค่ะว่าเราต้องป้องกันยังไงต้องมีวิธีไหนบ้างที่แบบสามารถแบบป้องกันได้หลากหลายวิธีแล้วก็สามารถปรึกษาแพทย์หรือผู้ใหญ่อะค่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการรณรงค์แบบว่า อย่างที่หนูเคยได้ยินข่าวอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนผู้ชายบางคนเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเพื่อแค่ซื้อถุงยาง ก็เลยอยากจะให้แบบว่าซื้อให้มันง่ายขึ้นเงี้ยไหมคะแบบซื้อได้ทุกที่มากกว่านี้ค่ะ
คือถ้ามองย้อนกลับไปเขาสอนในด้านของเรื่องของผู้ชายมากกว่า อย่างเช่นการสอนวิธีการใส่ถุงยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าถ้าเพิ่มในเรื่องของผู้หญิงบ้างอย่างเช่นการทานยาคุมฝังยาคุมหรืออะไรอย่างนี้มันก็น่าจะดี
เวลาแบบจะทำอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องเอาศีลธรรมมาจับมากเกินไปอะอย่างในข้อสอบอย่างเงี้ยว่าแบบมีอารมณ์และอยากสำเร็จความใคร่จะต้องไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางอย่างคือมันไม่ตรงกับความเป็นจริงอะ
อยากให้แบบว่าทำความเข้าใจกับ LGBT ด้วย อยากให้มองว่าทุกคนสามารถเป็นดั่งที่ตัวเองอยากเป็นได้ ทุกคนรักในอย่างที่ตัวเองอยากรักได้ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องรักชายหญิง แต่คุณรักชายชายหญิงหญิงก็ได้ แล้วแต่
จากใจของผมนะผมว่าหนังสือมันยังทำให้เพศที่3มันยังเป็นตัวร้ายอยู่อะพี่มันยังทำให้เพศที่3ยังไม่เท่าเทียมเท่ากับเพศอื่นๆครับมันยังแบบมองว่าเพศที่3มาแตกแยกจากเพศทั้งสองไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับผมว่าที่เป็นปัญหาก็มีแค่น่าจะหลักสูตรครับที่แบบยังอธิบายไม่มากพอว่าเพศที่3เป็นยังไงครับ
ควรปรับปรุงหลักสูตรใหม่หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้เข้าถึงยาก เข้าใจยาก อ้อมๆมันเหมือนไปกดขี่เขาด้วยค่ะ
แนะนำเรื่องความรักก็ได้ เทคนิคบอกรักครับ